ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดาวประจำตัวมีมาตรฐานเข้มแข็งเป็นเกษตร สัมพันธ์กับดาวคู่นักปราชญ์แต่อยู่ในภพมรณะ ก่อนย้ายเข้าภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง ดาวแห่งความสำเร็จประกบดาวประจำตัวแทบตลอดทั้งเดือน ดาวการเงินเป็นเกษตร สถิตเล็งลัคนา ดาวโชคลาภเป็นราชาโชค งานมีปัญหาหนักจนอยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยน ได้งานใหม่เติบโตขึ้น งานหนักขึ้น ผู้ใหญ่เมตตาขึ้น แต่เพื่อนร่วมงานกับลูกน้องยังมีปัญหาเหมือนเดิม แต่เงินเยียวยาได้ รวยขึ้น มีโชคลาภก้อนโต ใช้เงินคลายเครียด อาจซื้อบ้านใหม่ รถใหม่ หรือซ่อมแซมปรับปรุงบ้านรถให้ดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ประจำเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่แล้วดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ จึงขอให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงแบบเฉพาะเจาะจง รบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ รายละเอียดดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาถามได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่สงสัยว่าจะดูจากลัคนาหรือว่าราศีดี ถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็ขอให้ดูทั้งสองอย่างประกอบกันนะคะ แต่เมื่อดูประกอบกันแล้วมันย้อนแย้งนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ก็คงต้องขอให้คุณมาดูดวงส่วนตัวกันเพื่อที่จะดูกันไปเลยนะคะ ว่าของคุณมันจะไปตรงกับแบบไหนมากกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบลัคนานะ เพราะหาเวลาเกิดไม่ได้ทราบแต่ราศี ก็ดูราศีไปก็ได้ค่ะ ยังไงก็อาจจะได้แนวทางกว้างๆให้กับคุณได้ค่ะ
เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวตุลลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าตุล ดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์ ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสี่มิถุนายน ดาวประจำตัวสถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะ เป็นภพเรือนเสียหายก็จริง แต่ว่ามีมาตรฐานเข้มแข็งเป็นเกษตร ดังนั้นภพเรือนมรณะเนี่ยนอกจากจะแปลว่าขรุขระปัญหาเยอะแล้วยังแปลว่าเปลี่ยนแปลงได้ด้วย แต่คุณมีความเข้มแข็งมีพลังบวกที่จะหาทางออกที่จะหาทางแก้ไขปัญหา แต่พอมันมีความรู้สึกว่าปัญหาทางด้านการงานมันหนักหน่วงเนี่ย คุณอาจจะหาทางออกโดยการอยากจะเปลี่ยนงานมันไปซะเลย สำหรับมนุษย์เงินเดือนก็มีโอกาสที่จะมองหางานใหม่ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็มีโอกาสที่คุณอาจจะมองธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งถ้าคุณมองหาก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลง และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วย เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ช่วงนี้ดาวการเงินของคุณมีมาตรฐานเป็นเกษตรตลอดทั้งเดือน เป็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาที่ดาวการเงินเดินดี แถมยังมีดาวคู่นักปราชญ์สถิตกุมดาวประจำตัวคุณอยู่ ดาวคู่นักปราชญ์ก็คือดาวพระพฤหัสกับดาวพระอาทิตย์ ดาวคู่นี้เนี่ยเป็นดาวของคนที่มีความคิดอ่านที่ฉลาดเฉียบแหลมมากๆ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาที่คุณกำลังฉลาดเฉียบแหลมขนาดนี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี แถมยังมีดาวแห่งการใช้คำพูดเข้ามาอยู่ตรงนี้ด้วย ช่วงนี้พูดจาน่าเชื่อถือ ดังนั้นถ้าคุณต้องการไปสมัครงานใหม่ คุณไปสัมภาษณ์งานเนี่ยคุณพูดจาอะไร คนที่เขาสัมภาษณ์คุณเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันดูดีมันน่าเชื่อถือไปหมดเลย คุณโฆษณาตัวเองว่าคุณทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ เขาก็รู้สึกว่าเออเขาบายนะ เขาซื้อนะ รู้สึกว่าเชื่อว่าคุณทำได้จริง ซึ่งตรงนี้แหละก็จะเป็นจุดดีจุดเด่นที่ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตการงานแบบพลิกชีวิตได้เลย เพราะคุณสามารถต่อรองเงินเดือนได้ด้วย ถึงแม้ว่าดาวประจำตัวจะอยู่ในภพเรือนเสียหายก็ตาม แต่มีดาวแห่งการเป็นนักพูดนักเจรจา เข้ามากุมดาวประจำตัว และยังมีดาวการเงินที่เป็นเกษตร คุณสามารถต่อรองเงินเดือนได้ ตามความเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของคุณเลย เป็นช่วงเวลาดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าการงานที่เดิมมันไม่มีความสุขแล้ว มันเหนื่อยมันหนักก็เปลี่ยนได้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องใช้ความพยายามหน่อย คือต้องออกไปต่อสู้ชิงชัย เพื่อที่จะคว้าโอกาสใหม่ๆในการเปลี่ยนแปลงมา เจ้าของธุรกิจเนี่ยก็อาจจะต้องพุ่งทะยานไปมองหาธุรกิจใหม่ๆ แต่เมื่อคุณคิดถึงธุรกิจใหม่ปั๊บ คุณจะนึกถึงลูกค้าคุณได้ทันที ไม่ใช่คิดถึงแต่ธุรกิจแต่ไม่รู้ว่าจะไปหาลูกค้าจากไหนจะไม่ใช่แบบนั้น บางคนเนี่ยถ้าช่วงเวลาที่ดวงกำลังอ่อนแรงอยู่เนี่ยนะคะ เรานึกถึงธุรกิจใหม่เราก็มัวแต่ไปนึกว่าเออจะทำสินค้าอย่างไร ทำชื่อร้านอย่างไร ทำโลโก้อย่างไร บางคนนี่คิดไปถึงทำนามบัตรเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้คิดเลยว่าเราจะไปหาลูกค้าจากไหน จริงๆต้องคิดก่อนว่าแล้วกลุ่มเป้าหมายคือใคร ลูกค้าจะไปอยู่จุดไหน location ของเราที่เราจะไปตั้งมันตรงกับกลุ่มเป้าหมายหรือไม่ การทำสินค้าตรงกับกลุ่มเป้าหมายหรือไม่ บางทีต้องไปคิดอย่างนี้มากกว่า นั่นคือคนที่พร้อมจะทำธุรกิจ ซึ่งเดือนนี้คุณพร้อมสำหรับนักธุรกิจหรือมนุษย์เงินเดือนก็ตามที่อยากทำธุรกิจเดือนนี้คุณพร้อมนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเข้มแข็ง กลุ่มกันกับดาวคู่นักปราชญ์เพียงแต่ว่าต้องกล้าเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะ เพราะมันจะเจออุปสรรคปัญหาเยอะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้ราบรื่น เพราะมาเปลี่ยนแปลงในช่วงที่ดาวอยู่ในภพมรณะ แต่พอดาวย้ายหลังวันที่ สิบสี่ ย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดี และดาวดีๆก็ย้ายตามมาด้วย โดยเฉพาะดาวแห่งความสำเร็จประกบคุณตลอดทั้งเดือน ดังนั้นหยิบจับอะไรมันสำเร็จอยู่แล้วถึงแม้มันจะไม่ราบรื่นให้คุณมองข้ามตรงนั้นไป มองข้ามความไม่ราบรื่นไป ให้ไปมองที่ความสำเร็จที่คุณจะต้องก้าวไปถึง มีโอกาสสำเร็จสูงมากกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงแล้วน่าจะมีลูกค้ารายใหญ่พุ่งเข้าหาเลย เปลี่ยนแปลงแล้วน่าจะได้เงินเดือนขึ้นทันทีเลย ทำให้คุณรวยอู้ฟู่ขึ้น เป็นการรวยแบบพลิกชีวิต เพราะว่ามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยจากมนุษย์เงินเดือนอาจจะเปลี่ยนเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือบางทีเป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะมีธุรกิจใหม่ที่พลิกไปเลย แต่มันสร้างเงินสร้างรายได้ได้ดีขึ้น หรือถึงแม้ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนเดิม แต่ว่างานที่ได้ใหม่นี้เนี่ยจะเป็นงานที่ทำให้คุณได้มีความรับผิดชอบมากขึ้น งานจะหนักนะคะ แต่ว่ารายรับมันจะสมน้ำสมเนื้อกับงานที่หนักกับหน้าที่รับผิดชอบนั้นๆ การเงินไม่ได้มีปัญหาเลย นอกจากการเงินจะเป็นเกษตรแล้ว ดาวโชคลาภยังอยู่ในจุดที่ดีด้วย ดาวโชคลาภเจอกันกับดาวคู่มิตรใหญ่ เสร็จแล้วก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นมีโอกาสมีโชคลาภ ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวโชคลาภอยู่ในภพเรือนเสียหาย แต่เจอกับดาวคู่มิตรใหญ่ทำให้มีโอกาสจะได้โชคลาภจากการเดินทางหรือการต่างประเทศ หรือพวกสื่อโซเชียลออนไลน์ อย่างเช่นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตามออนไลน์ อันนี้ก็มีโอกาสนะคะ เสร็จแล้วครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวโชคลาภย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งผู้ใหญ่ ดังนั้นผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นตัวช่วยนำพาโชคลาภมาให้ หรือผู้ใหญ่นั่นแหละที่หยิบยื่นโชคลาภมาให้ หยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้ หรือถ้ามีปัญหาอะไรผู้ใหญ่ก็จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนั่นก็ถือเป็นโชคลาภอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่ยังจะต้องเจอยังต้องผจญอยู่ก็คือเรื่องของคนรอบข้างที่มาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีม หรือว่าคู่แข่งทางการค้าหรือว่าลูกน้อง ดาวเพื่อนหรือว่าดาวคนที่เป็นคู่แข่งทางการค้าเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่โดดเด่นนะคะ อยู่ในจุดที่ไม่ดี แล้วก็มีดาวที่มาส่งเสริมเขาทำให้เขาเก่งอ่ะเข้ามากลุ่มด้วยทำให้เพื่อนร่วมงานตอนนี้บางทีก็มองเราเป็นศัตรู หรือว่าคู่แข่งทางการค้าเนี่ยเขาก็เก่งอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็จะมีศัตรูคู่แข่งที่ค่อนข้างจะทำให้เราจะต้องแอคทีฟอยู่ตลอดเวลาเพื่อต่อสู้กับคู่แข่งทางการค้า ลูกน้องอยู่ในภพเรือนแห่งความดื้อรั้น ใครก็ตามที่รู้สึกเบื่อหน่ายลูกน้องเหลือเกินอยากจะเปลี่ยนงานเพราะหนีลูกน้องก็ไม่ต้องหนีนะคะ เพราะว่าดาวลูกน้องยังอยู่ในภพเรือนเสียหายอยู่อีกยาวๆ หนีไปก็ต้องเจอลูกน้องดื้อรั้นอีกอยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนงานแล้วมันได้เงินเดือนขึ้นเยอะๆแบบพลิกชีวิตอันนี้ก็ควรเปลี่ยน ถึงแม้จะเจอลูกน้องที่ดื้อรั้นก็ช่างมันไม่เป็นไร เราเอาเงินไว้ก่อนมันก็จะมีความเครียดนะคะ เนื่องจากว่าคุณถึงแม้จะมีดาวแห่งความสำเร็จประกบคุณ แต่คุณก็มีดาววินาศประกบคุณอยู่แทบจะตลอดเหมือนกัน มันทำให้คุณเครียดง่าย กดดันง่าย อุปสรรคปัญหาการงานมันก็มีเยอะ คุณแก้ไขได้ แต่บางทีท่ามกลางการแก้ไขปัญหามันก็นำพาความเครียดมาให้กับคุณด้วย ดังนั้นต้องรู้จักผ่อนคลายความเครียด และมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะผ่อนคลายความเครียดโดยการใช้เงิน คุณมีโอกาสที่จะมีการเงินที่อู้ฟู่มากนะคะ ทั้งเงินที่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานและเงินที่ได้มาจากพวกโชคลาภแบบฟลุกๆ ทีนี้โอกาสในเรื่องของการใช้เงินไปในเรื่องของการซื้อบ้านใหม่รถใหม่เนี่ยโดดเด่นมาก เนื่องจากว่าดาวบ้านรถที่ดินไปอยู่ในภพเรือนแห่งการเกิดใหม่ และยังมีดาวพระเกตมากระตุ้นอีก ยิ่งมีโอกาสสูงมากๆในช่วงเดือนนี้ เอาถ้าว่าคุณจะไม่ได้ซื้อบ้านใหม่รถใหม่ก็มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านรถให้ใช้งานได้ดีขึ้น ซึ่งมันก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณสะดวกสบายขึ้นค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงาน ได้ไพ่ Death เลย ไพ่ Death ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆไพ่ Death เนี่ยอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ ถ้าคุณทำงานที่ตรงกับคำว่า Death อยู่แล้ว นั่นก็คืองานที่เกี่ยวกับพวกการซ่อมแซมรักษา งานในโรงพยาบาล งานหมอ งานพยาบาล งานช่าง หรือว่างานที่เกี่ยวกับพวกการเดินทาง การต่างประเทศ งานสายการบินเอ่ย งานที่เกี่ยวกับพวก import export งานขนส่ง logistics delivery เอ่ย พวกนี้เนี่ยถือว่าอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เพราะไพ่ Death มันก็ represent งานเหล่านั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าทำงานไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงทางด้านการงานสูงมาก แล้วมันอาจจะเกิดจากการที่มันขรุขระมาก ปัญหามันหนักมาก ก็เลยต้องเปลี่ยนและต้องหาจุดใหม่ยืน ซึ่งมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานแล้วประสบความสำเร็จได้งานที่ทำให้คุณรวยอู้ฟู่มากขึ้น เป็นการรวยแบบพลิกชีวิตเลย พอไพ่ในตำแหน่งการเงินสวยมาก เป็นไพ่ราชาเหรียญ นี่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งในสำรับที่เกี่ยวกับการเงินเลย ดังนั้นเนี่ยงานใหม่ ตำแหน่งใหม่ ธุรกิจใหม่จะนำพารายได้ดีๆมาให้แถมยังมีโอกาสมีโชคลาภแบบฟลุกๆอีก ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชค จากการเดินทาง หรือว่าจากพวกสื่อโซเชียลออนไลน์ หรือว่าผู้ใหญ่ให้มาเนี่ย บางทีเนี่ยผู้ใหญ่ก็หยิบยื่นความช่วยเหลือให้ในรูปแบบของเงินทอง เป็นเงินก้อนโตก็มีโอกาสอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่การเงินอู้ฟู่ดีมาก ไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ของความสุขนะคะ นั่นแปลว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงนะมันเจอไพ่ Death มาแปลว่ามันมีความทุกข์มา แต่ว่าไพ่ที่ดำเนินไปหลังจากไพ่ Death เป็นไพ่ดีทั้งหมด ดังนั้นการเจอไพ่ Death ไม่ได้แปลว่าจะต้องตกอกตกใจ เห็น Death อยู่ในหน้าไพ่นี่ตกใจไว้ก่อนเลยไม่ใช่อย่างนั้น ต้องดูตำแหน่งของมันด้วยว่ามันวางอยู่ตรงไหน ถ้าไพ่ Death มาแล้วต่อด้วยไพ่ดีๆเต็มไปหมดเลย และยังมีไพ่ Wheel of Fortune ซึ่งเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา ก็แปลว่าดวงชะตาผันผ่านความ Death ความทุกข์ ความเหนื่อย ความหนักเนี่ยผันผ่านไปแล้ว มันก็มุ่งหน้าสู่ไพ่สองถ้วยคือความสุขแล้ว ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เปลี่ยนแล้วมีโอกาสร่ำรวยมากขึ้น มีโอกาสที่จะมีความสุขกับการทำงานมากขึ้น แต่ก็ต้องทำใจยังต้องผจญกับปัญหาเดิมๆในเรื่องของเพื่อนร่วมงานและลูกน้องต่อไปอีกหน่อยค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ